กำลัง reload
ฉันถูกยิง
ออกมายิงตอบกูละ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังกินลูกตะกั่ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจริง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 
เกราะอยู่ กำลังกินลูกตะกั่ว
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
กำลัง
ช่วยด้วยได้โปรด
ไปที่ก่อน สโมก เออสโมกเกือบไม่รอดเลยอะถ้าไม่สโมกอะ
skill ultimate
อุ้ยแม่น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 
ถึงเวลาเริ่มล่า
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
คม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 
อาวุธหนักเข้าประจำที่เพื่อผลลัพธ์กำลังชาร์จเกราะอยู่
ต้องการความ
มีศัตรูพวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
อุ้ย โอ้เกาะอยู่หลบสองตัวมาเจอตัวฝั่งมึงยิง
ประทานพลังแห่งการมองเห็น อยู่ในการถูกยิง
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉันศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
ฉันเปลี่ยนชีวิตของศัตรูแล้ว นี่แค่ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ต้องเหลือ เปล่าวะ วะ
คอยหลบไว้ ฉันจะช่วยคุณ
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
ขอบคุณที่ช่วยฉันกลับมา
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
กูกำลังหลบปั๊มยาอยู่เลยไปเจอตัวฝั่งมึงตัวหนึ่งอะยิงกูหลบไปสองตัวข้างหลังมา
กำลัง reload
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
สายโยนนันทีมา
กำลังชาร์จเกราะอยู่
ยิงกูฟรีเลย ตัว
กำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลังพักรักษาตัว
ไป
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล
ใช่
3
กำลัง reload
เก็บศพข้างนอก
กำลังสแกนพื้นที่
กูยิงอยู่เนี่ย
มีคนยิงมาที่ฉันเจอศัตรูฉันน็อกศัตรูแล้วกำลัง reload ฉันถูกยิงศัตรูถูกน็อก
ปั๊มยาครับ
ขอเวลาเดี๋ยว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉันกำลัง
กำลังโดนยิง
อุ้ยหลังเข้า
หากมีใครต้องการ
โดนหลัง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 3
หลบหลังโลกกูได้มั้ง
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
โอ้โล่แตกตายว่ะ
กำลังพักรักษาตัวกำลัง reload
ตูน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  จะปิดแล้ว
กำลัง reload คอยหลบไว้ ฉันจะช่วยคุณ มีคนยิงที่สู้กับศัตรูฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
เออ
คอยหลบไว้ ฉันจะช่วยคุณ
ขอบคุณ คอยระวังได้ดีมาก กำลังหยุดอยู่กับที่ รักษาตัวอยู่